ซักผ้าก็ได้ตังค์ด้วย7 ล้านดวงตาสวัสดีค่ะ แม่โบต้าซักผ้าด้วยทุกคน ซักผ้าน้ำโซล่าเซลล์เป็นการ ประหยัดน้ำแล้วก็ถนอมผ้าเนาะ เสื้อผ้านักเรียนเป็นชุดกีฬาเสื้อผ้าแบบเสื้อยืดเนาะก็เลยต้องใส่ ไหนก็มาซักแล้วก็เลยเอามาซักน้ำกันเลย การถนอมผ้าประหยัดน้ำแล้วก็ประหยัดไฟ สวัสดี30,000 ล้านดวงตาจ้า ไม่มีเทวดามากดไลค์ให้เลยวันนี้ เทวดาเสียเบิดแล้ว ใครกดไลค์กลับบ้านไปจะได้ล้านวิวเด้อทุกคน แป๊บหมดซักผ้าไม่สนุกเลย ไหนล่ะ แป๊บเราอยู่ไหน อ๋อค่ะอยู่นี่ ไม่สนุกเลย ไหนล่ะ อ๋อ 21 นาทีแล้ว อ่ะ แม่โบต้าลงเด้อทุกคน ลง เดี๋ยวขึ้นใหม่ 20 นาทีแล้ว ขอบคุณค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แม่โบต้า ซักผ้าเด้อพี่น้องนี่ ซักผ้า เสื้อผ้าเต็มเลย จึงตะลึงจึงจึง พี่สาระ <laughs> เห็นหน้าดอก ขอบคุณค่ะ นี่ซักแล้ว ท่านได้ตาก ขอบคุณค่ะ พัฒนาคน นี่หลังคานี่ 5 ล้านดวงตา ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวขึ้นใหม่ แต่เราลงหม่องใดล่ะ ลืมแล้ว ขอบคุณนะคะ แม่โบต้าซักผ้าโซลาร์เซลล์ 5 ล้านดวงตา ประหยัด ไม่เห็นตะกร้าค่ะ ประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ใส่น้ำฟรี น้ำโซลาร์เซลล์ต่อพี่น้อง จึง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  น้ำโซลาร์เซลล์อยู่ข้างสวนหมากกะทัน นี่สวนหมากกะทันแม่โบต้า หมากกะทันอยู่นี่ ตากข้าวอยู่ ตากข้าวอยู่ เพราะว่าลุงเพิ่นมาเข็นข้าวให้ เพิ่นเห็นข้าวงาม เพิ่นเลยมาขอแนวมาแลก